ความรู้เกี่ยวกับกิจกรรมการมีส่วนร่วมของประชาชน อย่างเช่นในวันนี้การ กอง งานวิชาการและแผนจะสะพานปักทอง ก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เดินตอบแบบสอบถาม กับทุกๆท่านนะคะว่า สะพานปักทอง
เส้นทางการจราจร
อ่ะจะมีจะมี มีความเดือดร้อนในการใช้ถนน สั่ง
ร้อยไม่ดีอ่าอ่า พ่อกุ้งต่อ ไม่ไม่ต้องก็ไม่เกิดอะไร
เปิดเผยข้อมูล และเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายส่วนร่วมก็เช่นการประชาคมแผนสี่ปี การประชาคมเนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อประชาชน มีความสนใจเรื่องสิทธิเสรีภาพความเสมอภาค ของพลเมืองทำให้เกิดความคิดความตระหนักถึงเรื่อง
สิ่งใดที่เราสามารถทำได้ เราก็จะไปปรึกษา หารือกันนะครับ แล้วก็ ต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์ส่วนรวมสาธารณะแล้วนะครับ เสนอแนะได้นะครับมี
ใช่ไหม เราว่าตีเส้นดีไหม
ตีเส้นกลางเหรอครับ
ไม่ตีเส้นหน่อยเดียวออกโผล่มาแล้วขี่มอไซค์ไปเงี้ย
ครับ
จะชนเราอีก
ได้ได้ได้จดจดจดบันทึกไว้นะครับได้ไหม
นะเนี่ยอย่างนี้ต้นกอกเนี่ย
เดี๋ยวเราไป
จ้ะขอบคุณมากจ้ะ บ้านที่อะไรนะ หนึ่งทับห้าดูนี่ ต้นนี่บ้านที่หนึ่ง
เพิ่งจะเจ็ดสิบใช่ไหมครับ จะให้ทางเทศบาล ปรับปรุงช่วยเหลือยังไง ได้ที่โต๊ะเจ้าหน้าที่เลยนะครับ
ว่า
อืม
มีการชำรุดเราต้องการให้ซ่อมไหมทั้งทั้งเส้น
อยู่ในโครงการแล้ว อ๋อ
ถ้าใครยินดีก็ลงชื่อ แล้วเวลาไปติดต่อ
ค่ะ
เทศบาลอาคารมันเก่าไหมทรุดโทรมถ้ามีความประสงค์อยากจะให้
สำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยว
หนุ่มๆสาวๆทุกท่านนะครับ เราก็ต้องคิดนะครับ เป็นกิจกรรมส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ เราก็เลย ขอออกมา รับข้อเสนอแนะนะครับ ที่ ท่านใดอยากจะมีข้อเสนอแนะให้กับทางเทศบาลไปแก้ไขปรับปรุงพัฒนานะครับ เสนอได้เลยนะฮะ
ก็อยากในเรื่องการมุงแฝดในเขตเทศบาลนะนะ
ครับ
เราก็อยากจะทางโค้งด้วยที่เขาไปล้อมผ้ากั้นไว้งั้นก็กลัวแบบนี้จะเกิดอีกเหมือนกัน ตรงหมู่เก้าอ่ะ
ขยายให้มันรองรับต่อ ความเจริญของบ้านเมืองเราเนาะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
นอกเหนืออำนาจนะครับบางทีบางเรื่องเนาะ
ก็ ตรง
ก็พูดคุยกันได้ครับ
เขตวัดของวัดดีแล้ว
อันที่สอง
ครับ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 
การก่อสร้างอาคารสำนักงาน
ครับสิบห้า
ถ้าคุณลุงคุณป้า ในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้มีคุณลุงคุณป้าคืออยากให้เราปรับปรุงก็คือตรงบ้านเหนือกงหนึ่งจุด แล้วก็ตรงหมู่เก้าตรงหมู่เก้าคือตรงสระหลวง อยากให้มีแนวกันตก นะคะลุงขาวเสนอไว้เดี๋ยวต่อไปจะเป็นกิจกรรมมอบเบี้ยต่อไป แล้วก็งานงานกฎหมายต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับฟังพวกเรามาจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ